สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของรถมือสองคุณฉัตรนะคะ ถ้าใครสใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยจะได้ไม่พลาด รถเข้าใหม่อัปเดตกันรัวๆทุกวันนะคะ ก็รถเต็นท์เรานะคะ ก็จะเน้นคุณภาพดี ราคาถูกเอกสารงง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วก็มีตัวเลือกให้ดูเยอะนะคะ ก็ถ้าใครเป็นสาวกรถกระบะเนี่ยชอบรถกระบะไปทำกิน ไปแต่งซิ่งไปลุยเนี่ย ก็คือ Subscribe ไว้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ฉันอยู่ที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองจังหวัดกาญจนบุรี เต็นท์เราเนี่ยจะอยู่ที่สี่แยกไฟแดงหนองเสืออะ จะหาง่ายมากเลยนะคะ ทางไปกรุงเทพหรือทางไปกาญจนบุรี เราจะอยู่ทางเส้นสายนอกนะคะ อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงเลย อ่ะเราไปดูกันเลยแล้วกันคันนี้นะคะ ที่จะมารีวิววันนี้ก็คือเป็น Isuzu Dmax ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัว Highlander ตัว L สี่ ประตูนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท ตัวนี้เป็นตัว รองท็อปเลยนะคะ ออปชันเนี่ยให้มาแน่น ๆ เลย แล้วฉันจะพาไปดูสภาพของตัวรถคันนี้นะคะว่า อ๋อ แล้วตัวไมล์คันนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่านะคะ เดี๋ยวฉันจะพามาดูรอบๆคันของคันนี้ก่อนเลย ไฟนะคะ ไฟหน้าก็จะมีเป็น daytime running light มาให้ด้วยตอนกลางตอนกลางวันเนี่ย ไฟตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ก็จะ ก็คือจะจะเปิดระหว่างวันด้วยนะคะ ก็ แล้วตัวไฟก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วย ส่วนในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมที่ ให้ความหรูหรา เพราะว่าเนี่ยตัว L ธรรมดาจะไม่ใช่โครเมียมใช่ไหม แต่คันนี้จะเป็นตัวโครเมียมมาให้เลย คือจะดูมันจะดูหรูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแหละ แล้วก็มีกระจังหน้ารังผึ้งสีดำอย่างนี้มาให้ ตอนนี้น้องแมวกำลังร้องแบบ ครวญครวญครางมาก ไม่รู้น้องแมวหาอะไร โอเค มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสูง Highlander นะคะ ก็เอาไปมาบรรทุกของก็ดีนะคะ ตัว Highlander ค่ะ มาพร้อมกับคุณลูกค้าก็จะได้เป็นตัวกันสาดไป แล้วก็ตัวมือจับเนี่ยก็ตัว scuff plate เนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะคะ คือคุ้ม คือดูหรูเห็นไหมตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีให้ แล้วก็เป็นบันไดข้างด้วย แล้วก็น้องแมวดำน้องแมวนำโชคนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ เอ่มกล้องหลังคุณลูกค้าจะได้กล้องหลังไปด้วยสำหรับใครที่ชอบ สำหรับใครที่ติดการใช้กล้องหลังเนี่ยจะบอกว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมาก แล้วตัวด้านหลังนะคะ ตัวไฟก็จะเป็นไฟเบรกก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้ ถ้าอยากจะบอกโอเคค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้าง คุณลูกค้าจะได้บันไดไม่ใช่บันไดข้างบันไดท้ายเป็นกันชนนะคะ ขึ้นไปได้แล้วก็จะมีเป็นตัวไฟเบรกตรงที่ สาม ตรงนั้นมาให้ด้วย แล้วถ้าจะพาไปดูภายในกันหน่อยแล้วกัน ว่าสี่ประตูตัว L คันนี้มันจะหรูเบอร์ไหน โอเคค่ะ ด้านภายในนะคะก็ ตัวเริ่มจากพวงมาลัยกันก่อนเลยพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ พวงมาลัย multi function ตัวนี้นะคะก็จะสามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์เพิ่มเสียงเบาเสียงได้ เราไม่ต้องไปหาเอื้อมตรงนี้เลย มันก็จะสะดวกสบายขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็น touch screen นะคะ มีพลาสติกห่อมาให้สามารถแกะออกได้ แล้วฉันจะมาเปิดให้ดูกันเลยละกันว่า สามารถต่อบลูทูธได้ค่ะ ก็ สะดวกเลยเห็นไหมนี่ loading อยู่ค่ะอ่ะให้ดูเลขไมล์กันหน่อยเลขไมล์ก็ สามหมื่น กว่านะคะ สามหมื่นหกพัน ถือว่าน้อย กลิ่นป้ายแดงยังมีอยู่เลยเบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะเราทำสปามาให้เรียบร้อยแล้วชอบเนี่ยคือสรีระคือมันดูสปอร์ตไปหมดเลยค่ะแล้วก็ ด้วยความเขาใส่ตะเข็บตะเข็บข้างสีขาวเนี่ยก็ให้ความหรูหราขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้เป็นเกียร์หก เอ่อหก speed แล้วนะแล้วก็มีเอ่อที่วางแก้วมาให้แล้วก็ที่ใส่ของเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนี่ยมี ที่ใส่แว่นตามีไฟ แล้วก็คันนี้ก็จะมีเป็นตัวแบบเนี่ย มาให้ด้วยนะคะเป็นสำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบแต่งหน้าก็สามารถดูได้นะคะอ่าใครสนใจคันนี้นะคะอย่าลืมนะติดต่อมาได้นะคะให้ดูด้านหลังหน่อยดีกว่า สภาพด้านหลังเป็นยังไงบ้าง โอเค คือชอบคันนี้ตรงด้านหลังเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบที่วางแก้วอย่างเงี้ยมันก็ให้ความแบบสะดวกสบายนะเวลาเราทานนงทานน้ำเราก็จะมีที่วางแก้วแล้วก็มือจับตรงนี้เพิ่มมาให้ด้วยคือคันธรรมดาจะไม่มีให้นะเวลาคนแก่ขึ้นรถเนี่ยก็จะสามารถดึงตรงนี้ได้มันก็จะสะดวกขึ้นมานะคะก็เป็นสิ่งที่เขาให้มากับตัว L นะคะนี่แล้วก็จะเป็นตัวโครเมียมตัดอย่างนี้ให้ความหรูหราขึ้นมาอีก อ่า สำหรับคันนี้นะคะมาสรุปราคานะคะคันนี้ก็เป็น Isuzu Dmax All New นะคะสี่ประตูปี สองพันสิบเก้า ตัว L เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะเป็นตัวสูงราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้บอกว่าฟรีดาวน์ได้นะคะจัดได้เต็มๆเลยสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Channel ของทรงพลยนต์คุณฉัตรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ